สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับข้อสอบ 3 นาทีในช่วงของข้อสอบเล่าเรื่องนะคะ ก่อนที่จะจบสงครามปฏิวัติอเมริกานะคะ เราจะลืมคนสำคัญที่ชื่อเบนจามินแฟรงคลินไปไม่ได้ เพราะเขาเป็น US Diplomat นะคะ เป็นนักการทูตที่เดินทางไปฝรั่งเศส เพื่อขอความสนับสนุนเรื่องอาวุธสงคราม และทำให้สหราชอาณาจักรหลุดพ้นจากชาวอาณานิคมค่ะ ต่อมาในปี 1800 ก็เกิดสงครามกลางเมืองหรือ Civil War และหลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าสู่ยุคของประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สัน ก็ได้มีปัญหาสิ่งหนึ่งคือเรื่องแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งเป็นสายเลือดสำคัญในการขนส่งสินค้าของอเมริกา แต่ขณะนั้นนะคะ ฝรั่งเศสครอบครองที่ดินด้านตะวันตกอยู่ โทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะ จึงส่งนักการทูตเพื่อขอเจรจาซื้อที่ดินบริเวณชายฝั่งทะเลเมืองนิวออร์ลีนค่ะ แต่ฝรั่งเศสยื่นข้อเสนอขายอาณานิคมลุยเซียนาทั้งหมดให้ในปี 1803 นะคะสหรัฐอเมริกาจึงมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเป็นหนึ่งเท่าของพื้นที่เดิม และนอกจากนี้นะคะ โทมัสเจฟเฟอร์สันยังเป็นผู้ก่อตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าเดโมแครตริพับลิกันค่ะ ภายหลังมีการแตกแยกออกมาเป็นอีกพรรคหนึ่งที่ชื่อว่าเดโมแครตส่วนอีกฝ่ายแยกออกไปนะคะ ไม่ใช่ริพับลิกันในปัจจุบันค่ะ แล้วพรรคริพับลิกันในปัจจุบันมาจากไหน ก็มาจากยุคของประธานาธิบดีเอบราฮัมลินคอล์นนะคะ ได้มีการก่อตั้งพรรคนี้ขึ้นโดยใช้ชื่อเลียนแบบพรรคการเมืองเดิมนั่นเองค่ะ จุดประสงค์ของพรรคนี้ก็คือเพื่อต่อต้านระบบทาสนะคะ และปัญหาเรื่องทาสนี่เองนะคะ ที่ทำให้เกิดสงครามอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ จนยืดเยื้อไปจนกลายเป็น the Civil War อีกทั้ง Civil War นะคะยังทำให้การใช้แรงงานทาสสิ้นสุดลงอีกด้วยค่ะสำหรับความขัดแย้งของอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้เกิดมาจากอเมริกาเหนือนะคะ เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม สนับสนุนการเลิกทาสและตั้งตนเป็นสหภาพยูเนียน ส่วนอเมริกาใต้นะคะ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม สนับสนุนให้มีทาสจึงแยกตัวออกมาเป็น 7 รัฐ ต่อมาเพิ่มเป็น 11 รัฐ โดยมีชื่อว่าสมาพันธรัฐ และ the Civil War ก็ยังคงดำเนินไปกว่า 2 ปี และในขณะนั้นเองนะคะ เอบราแฮมลินคอล์นก็ยังมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้ระบบทาสหมดไป จึงคิดวิธีขึ้นโดยที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของประเทศ ก็คือในภาวะสงครามนะคะ มีสิทธิ์ที่จะยึดครองทรัพย์สินของศัตรูที่ใช้ในการรบได้ค่ะ ซึ่งรัฐทางใต้ได้ใช้ทาสเพื่อประโยชน์ในสงคราม เอบราฮัมจึงใช้อ้างสิทธินี้นะคะ เพื่อยึดทาสจากเจ้าของทาสในรัฐที่เป็นกบฏ จึงเกิดการเขียนคำประกาศ Emancipation Proclamation นะคะ โดยประกาศนี้จะมีผลบังคับใช้เพียงบางรัฐ ซึ่งเอบราฮัมมีอำนาจในการต่อสู้กับรัฐที่เป็นกบฏเท่านั้น ประกาศนี้นะคะ จึงออกมาใช้ได้แต่ภาคใต้ที่แยกตัวออกไปค่ะ สงครามนี้ยาวนานและเป็นผลให้มีการฟื้นฟูสิทธิตามกฎหมายและการออกเสียงเลือกตั้งนะคะ จึงเป็นที่มาของซูซานบีแอนโทนีค่ะ ที่ได้ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน และสิทธิของสตรี จึงเป็นผลทำให้ต่อมามีการแก้ไข Amendment ฉบับที่ 14 และได้ออกเป็นกฎหมาย หลังสงคราม Civil War ให้ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เอบราฮัมลินคอล์นก็ถูกลอบสังหารค่ะ โดยชาวใต้ที่มีหัวรุนแรง คดีลอบสังหารนี้คะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อสอบเล่าเรื่อง ช่วยให้ข้อสอบนี้จำง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ